เชิญพักชมสิ่งที่น่าสนใจ
ครับ
กันชื่อกู้
สองก้อนแรกเดี๋ยวหั่นให้ก่อนนะ
ใช่ ฉันจะเอาหม้อมาวางแกเอามะเขือเทศไปวาง
ก้อนล่างใช่ไหม
ใช่
โอเค
เฮ้ย น้องค้างอ๋อ
โอ้ย แล้วอันที่สามให้
โอ้ยวางผิด
เรื่องอะไรนะไปเลยเลย พอตรงแล้ว
สุกแนว
เห็ด แล้วก็เห็ดแล้วก็เห็ด ก็หอม
ไฟไหม้ไฟไหม้
ให้ เดี๋ยวต่อนี้ก่อน ใช่แต่มันแค่ไม้จาน มันจะไม่ขยายต่อวะ
ไม่มีอะไรให้หั่นแล้วฉันดับไฟเอง เราต้องเลิกเล่นละเพราะเจ็บนิ้ว
เล่นสัก วางที่ผมมาให้นะ ไหวขึ้นไหวขึ้นไหวขึ้น แล้วก็หั่นอีกอันหนึ่งรอ
วางไว้เลยเจ้าค่ะ เอาออกมาเอาออกมาก่อนเดี๋ยวมันจะยกหายไป
เอาไปนี่ฮะ
เอ้ยหยิบทันไหม
เฮ้ย ไม่ทันอ่ะปิวแน่เลยกระเด็นแน่เลย
แกด้วยเหรอ
เฮ้ย โชคดีเดินลงมาทัน กระเด็นสองนี้ให้
อุ๊ยหล่น
เป็นการวาร์ปเรื่องที่สุดก็คือ การหลุดลงไปเลย
เอาเนื้อ2อันผักเขียว1อันมะเขือเทศ1เอาเนื้ออีก1อัน
เนื้อไปแล้วจ้า เนื้อไปแล้วจ้า เดี๋ยวส่งเนื้อไปก่อนนะเพราะเนื้อ ต้องเตรียมทำนี้ต่อเดี๋ยว
ต้องโรยเกลือโรยพริกไทยใส่น้ำมัน กระทะไปแล้ว
ขึ้นกระทะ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 แล้ว
กระทะไปแล้ว
ขึ้นกระทะแล้ว
เอาอะไรอีก
เอาผักเขียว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 สอง
โอเคโอเค ผักเขียว2เอาเนื้อไปด้วย
เออ เนื้อมาเนื้อมา
กดเป็นมะเขือเทศ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมะเขือเทศก็ใช้ได้อยู่
เนื้อสุกไปแล้ว
ไม่ล้างจานไม่ล้างจานไม่ล้างจาน
เนื้อสุกไปแล้ว
ไม่ล้างจานไม่ล้างจาน มันไม่ดับไฟหน่อยดับไฟหน่อยโอเคขอบคุณครับ
ฉันเอง ไปล้างจาน เอาละฉันจะกลับไปฝั่งนู้น
ถือให้ถือให้ เนื้อแล้วก็ผักเขียว ต่อไปก็เป็นเบอร์เกอร์เนื้อธรรมดา ขาเนื้อหนึ่งขาเนื้อหนึ่งขาเนื้อสุกหนึ่ง
หั่นมะเขือเทศให้หน่อย
ไม่ใช่แล้ว
จะใส่หม้อ
อ๋อ
หมูสุกแล้วกำลังไป
ใส่หม้อเลยเหรอไม่เห็นว่าโยนหม้อมาให้ sorry
นี่วางไว้ตรงนี้เลยนะ
โอเค
เนื้อสุกไปอีกหน่อย
ส่งมานะ หม้อ หม้อหม้อหม้อ
ฉันส่งเนื้อสุกไปแต่มันคงจะลงพอดี <coughs> โอ้โห
ธรรมดาดีขึ้นนิดนึง
นิดนึงเอ้ยไม่ลง
กระทะฉัน เฮ้ยล้างจาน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 
โอเคโอเคเดี๋ยวฉันเอามะเขือเทศไปใส่
พี่ชิปก่อนได้ ใช่ไหม
ฉันจะขึ้นไปฝั่งนู้น เราต้องยืนกันคนละฝั่งไหม
มะเขือเทศมะเขือเทศ เราต้องเอาใช่
เอามะเขือเทศ
แบบรีบมะเขือเทศมาละ
ฉันทำพิซซ่าถาดแรก
โอเค
โอ้ย แกเราปักย่าง
ใส่ได้เลยใช่ไหม
ใช่ โอ้ย แล้วก็ใส่ไส้กรอกย่าง อันนี้ใส่มะเขือเทศแล้วก็เสิร์ฟได้ค่ะ
จานอยู่ไหนหมดวะ
ย่างเนื้อซึ่งไม่เกี่ยวอะไร ขึ้นไม่ได้แล้วตก อันนี้ใส่มะเขือเทศแล้วได้แล้วได้เลยได้เลย
วางฝั่งนี้ฝั่งนี้ไหม
โอเค
มะเขือเทศเราได้เลยใช่ไหม
ใช่มะเขือเทศเราก็ไปอบได้เลย
เนี่ยติดกึ๊กแก๊กกึ๊กแก๊กเนี่ย
เอา fish and chips อีกปะ
เอาปลาเอ้ยไม่ต้องละ
ถามไว้ก่อนแล้วกัน
เออทำไปก่อนทำไปก่อน
ไม่แล้วไม่หมดเลย เรากำลังไป เอ้ยขอขึ้น อ่านมะเขือเทศปุ๊บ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 
ทำมาสุดท้ายหน่อย
อะไรวะ
พิซซ่ามะเขือเทศชีส
วางไว้ตรงนี้นะ ไม่เป็นไรเราอยู่บนนี้เราจะปลอดภัย พี่เสร็จแล้วเสร็จแล้วอยู่นี่
โอเค เอาเป็นชิมมาได้เลย
ขอจานหน่อยดิ
ต้องเลย
เอามาใส่ fish and chips ไง เสร็จแล้วพิซซ่าเสร็จแล้ว
มาแล้วมาแล้ว มีมะเขือเทศตรงนี้ทำรอซุปได้นะ
อืม ลูกมะเขือเทศเดี๋ยวฉันหั่นมะเขือเทศเพิ่มอ๋อ
ทำแล้วทำแล้ว
โอเค
ทำพิซซ่าหน่อย
ได้เลย
ไม่ได้จริงๆพิซซ่านี่อันตราย
อย่างชิปอยู่ตรงนี้นะเสร็จแล้ว
เบอร์เกอร์เนื้อทุกอย่าง เอ้ย
เนื้อมีอยู่สองอันเฮ้ยไม่ว่ะไม่ว่ะ แล้วก็เห็ด
ปล่อยก่อนแล้วก็ได้มั้งเอ้ยไม่ได้เนาะมันมีเตาอะ
ไม่เป็นไรมันมีมีดเฉยๆ
ขาดอะไรวะ ขาดผักเขียวผักเขียวอยู่ไหนอะ
ผักเขียวอยู่นี่อยู่บนกระทะเนี่ย
โอเคโอเค
พิซซ่าสุกแล้ว
มันต้องดับปะไม่งั้นมันหันไม่ได้
พี่พิซซ่าสุกแล้วไปเอาให้หน่อยไปเอาให้หน่อยเดี๋ยวหนูดับไฟเอง
จานอยู่ไหนจานอยู่ไหนจานอยู่ไหน
จานยังไม่ล้าง เฮ้ย มะเขือเทศก็เสิร์ฟได้เลยเออจานอยู่ไหนวะอ๋อจานใส่ fish and chips อยู่ไปเอาไปเสิร์ฟได้เลย ฉันทำสลัดฉันทำสลัด
อยากออกอ่ะต้องเสิร์ฟให้หน่อยดิ
อืม ขอบคุณจ้าสวัญญา อ๋อจานใส่เบอร์เกอร์อยู่อีกอันนึงใส่ทุกอย่างยังใส่มะเขือเทศใส่ผักเขียวใส่ผักเขียวเดี๋ยวฉันทำผักเขียว อ่ะ
มีข้าวเขียวแล้วขาดมะเขือเทศอย่างเดียว
โอเคโอเคโอเค แอดมินเนเน่แอดมินเนซึโกะจัง
วางเลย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 เฮ้ย
เฮ้ยอาจจะผ่านมาได้แล้วเนี่ย ฉันทำสลัดแล้วฉันทำสลัดแล้ว
เฮ้ย เสิร์ฟแล้ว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 
แกเอาจานอีกจานสลัดเสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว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 เอาไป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 จะไม่ขวางจะไม่ขวาง สู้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 
เย้ <laughs> จบแล้วใช่ไหมหรือยังมีอีก มีอีกก็แพ้แล้วนะ
เอาอิ่มแล้ว น้องสปาเกตตี้อิ่มแล้ว อิ่มจนหัวสั่นเลยว่ะ
จะอ้วกหรือเปล่า
อ้าว หัวระเบิดเหรอ
แตกเลย
เย่เฮ้
เครดิตขึ้นเลย เราทำได้
mission complete
ใครดูอยู่ กดไลค์รัวๆมาเลยจ้ากดเองกดเองดีกว่ากดเองเป็นการเฉลิมฉลองสุดยอดน้องเน <laughs> น้องเนเองดูอยู่เป็นไงเล่ากูทำได้
ไปนะเร่
ขอบคุณ ขอบคุณทุกคน ขอบคุณคุณโทริโทริ กูเองล่ะ ที่กดไลค์รัวขนาดนี้ <laughs> เย้ เย้ ได้เวลาลบเกม
มันยังมีหมวดอื่นอยู่ปะ
เอาเหรอ Also thanks for playing.